สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนแจ้งสนิท ทางหลวงหมายเลข 23 ในตัวเมืองร้อยเอ็ด จะมองเห็นหอโหวดอยู่ข้างหน้านะครับ มาถึงสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นที่ตั้งของหอโหวด วันนี้จะพาขับรถเที่ยวรอบหอโหวดร้อยเอ็ด และบึงพลาญชัยกันนะครับ เลี้ยวซ้ายไปตามถนนสุริยเดชบำรุง ขวามือคือสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด จะอยู่ตรงข้ามกับสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เลยนะครับ
มาเถิดอ้ายมา มาเถิดนะมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด เมืองนี้งามดังเพชร เมืองนี้งามดังเพชรอ้อเมืองร้อยเอ็ด
มาถึงประตูเมืองสาเกตนคร
ใจ
มาถึงด้านหน้าบึงพลาญชัยและสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ บริเวณนี้จะเป็นที่จอดรถของคนมาเที่ยวบึงพลาญชัยและหอโหวดนะครับ
เสียงโหวดแผ่วดังกังวานตะแบกแบ่งบ้านชูช่อสวัย บึงโอบึงพลาญชัยบึงโอบึงพลาญชัยหมู่ปลาแหวกว่ายชำใน ทา รา
มาถึงอนุสาวรีย์พระยาสุนทรเทพกิจจารักษ์
สุขอมาร้อยเอ็ด
ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
มีพระใหญ่สูงเยี่ยมเทียม
ผู้นำการขุดลอกบึงพลาญชัย
มีพระใหญ่สูงเยี่ยมเทียมฟ้าผ้าไหมงามตาสาวโสภา
ซ้ายมือคือสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งแอดมินเคยเอาลง YouTube ไปแล้ว เดี๋ยวแปะไว้ในวิดีโอแนะนำท้ายวิดีโอนะครับ
เสียงพินดังแว่วแผ่วมากว้างไกลสุดตาทุ่งกุลาสดใสชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจ
วัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวง
ชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจ จะมองแห่งไหนร้อยเอ็ดงามจริง
ขวามือสะพานเข้าสู่เกาะกลางบึงด้านทิศตะวันตก บึงพลาญชัยเป็นบึงเก่าแก่ตั้งอยู่กลางเมืองร้อยเอ็ด เดิมบึงนี้ตื้นเขินจึงมีน้ำขังในที่ลุ่มเป็นบางส่วนในฤดูฝน แต่ในฤดูแล้งไม่มีน้ำขังจึงมีวัชพืชเช่นหญ้าคา ต้นกก ต้นทุ่มและหญ้าขึ้นอยู่ทั่วไป เป็นที่เลี้ยงสัตว์ของชาวบ้าน ที่ทิ้งขยะมูลฝอย และบางครั้งเป็นชุมนุมกองเกวียนของพ่อค้าต่างถิ่น ที่ขนสินค้ามาขาย หรือพักค้างคืน เพื่อขนสินค้าผ่านเมือง จนปี พ.ศ. 2469 พระยาสุนทรเทพกิจจารักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดในขณะนั้น เห็นว่าบึงพลาญชัยตื้นเขินมาก ถ้าปล่อยทิ้งไว้บึงก็จะสาบสูญไป จึงได้ชักชวนชาวบ้านจากทุกอำเภอมาขุดลอกบึง เพื่อให้มีน้ำขังอยู่ได้ตลอดปี ชาวบ้านขุดลอกบึงทั้งกลางวันและกลางคืน นำดินที่ขุดได้ส่วนหนึ่งขึ้นถมริมขอบบึง ให้เป็นถนนรอบบึงเรียกว่าถนนสุนทรเทพกิจจารักษ์ ส่วนดินที่เหลือนำไปถมเสริมบริเวณกลางบึงให้เป็นเกาะใหญ่กว้างสูงขึ้น ใช้เวลานานถึง2 ปีจึงขุดลอกบึงสำเร็จ โดยมีชาวบ้านมาร่วมขุดลอกบึงถึง 40,000 คน ขวามือสะพานเข้าสู่เกาะกลางบึงด้านทิศเหนือ
เสียงพินดังแว่วแผ่วมากว้างไกลสุดตาทุ่งกุลาสดใสชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจ ชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจจะมองแห่งไหนร้อยเอ็ดงามจริงเอ่ย
ขวามือคือศาลหลักเมืองร้อยเอ็ด
มาเถิดอ้ายมาเถิดนะมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด เมืองนี้งามดังเพชร เมืองนี้งามดังเพชรโอ้เมืองร้อยเอ็ดงามซึ้งตรึงใจ
ผ่านประตูสาเกตนครอีกครั้งนะครับ
เสียงโหดแว่วดังกังวานตะแบกแบ่งบ้านชูช่อสวัย บึงโอบึงพลาญชัย
ขวามือคืออนุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 ซึ่งตั้งอยู่หน้าบึงพลาญชัย
โอ้โอ้โอ้ถ้าอยากสุขขอมาร้อยเอ็ดเถิดนา มีพระใหญ่สูงเยี่ยมเทียมฟ้ามีพระใหญ่สูงเยี่ยมเทียมฟ้าผ้าไหมงามตาสาวโส ภาภูมิใจ เสียงพินดังแว่วแผ่วมากว้างไกลสุดตาทุ่งกุลาสดใสชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจ
ถนนรัฐกิจ
ชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจ
ออกไปยังถนนแจ้งสนิทอีกครั้ง
จะมองแห่งไหนร้อยเอ็ดงามจริงเอ่ย
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ